ฉะนั้นคนปลูก หรือว่า อ่า grower นี่มีความสำคัญมากนะคะ ต้องรับผิดชอบมีชื่อเสียงต้องทำดีๆทำมาดีนี่ ชื่อเสียนี่กระชอนเลยนะ เมืองมันเล็กด้วยเป็นที่รู้จักกันอะเมืองมันเล็กมากคนรู้จักกันหมดอะค่ะ ความที่เมืองมันเล็ก แล้ววงการเนี่ยเขาก็จัดกิจกรรมบ่อย มี association หลาย association อย่างแม่มดก็มี มี association ที่อยู่เป็นหลักก็เป็น Women Cannabis ก็คือกลุ่มของผู้หญิงที่ทำกัญชา เขาก็ เชิญเราไปเข้าสมาคม ที่นั่นนะคะ ก็เป็น Member Women Cannabis เป็นกลุ่มผู้หญิงโดยตรงมามีผู้ชายเลย ผู้หญิงที่เกี่ยวกับธุรกิจกัญชาไม่ว่าจะเป็น ไม่ใช่บุคลากรการแพทย์เป็นหลักนะ เป็นคนที่ใช้ เป็นคนที่ปลูก เป็นผู้หญิงที่ออกมาพูดตามชุมชนออกไปจัดงานไปอย่างพวกเนี้ย เขาเรียกว่าเป็น Women Cannabis of Oklahoma แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เรา ตั้งของเราเองนะคะ เรารวบรวมเยอะตั้งของเราเอง เราต้องรวบรวมเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าโอคลาโฮมาเนี่ย บ่ค่อยเน้นการแพทย์เท่าไหร่เลย หมายความว่าการทำงาน research การทำวิจัยเนี่ยน้อย เป็นลักษณะบุคคล คนนี้ทำคนนี้ทำ อย่างตรงนี้เราก็มี มิสเตอร์ชิปพอล มี มีกลุ่มที่เป็น lawyer นะคะ ลืมชื่อชื่ออะไรชื่อแมทอ่านั่นเอาเป็น lawyer ที่ใช้กัญชา เขามีโรคเกือบตาย แต่เขาใช้กัญชาแล้วเขารอดชีวิตเขาเป็น lawyer เขาก็เลยขยับเข้ามา ที่อะที่เป็นพิธีกรอะเวลา ทำรายการที่โอคลาโฮมานะคะ ชื่อแมทเขาเป็น lawyer นะ แต่ว่าตอนนี้ก็มาช่วยตั้ง ตั้งไอเครือข่าย สมาคมสมาพันธ์ของเราเป็นโอคลาโฮมา Alternative ก็คืออ่า กลุ่มแพทย์ทางเลือกของ อ่าสุขภาพทางเลือกไม่ใช่แพทย์ทางเลือกพูดผิด <laughs> มันจะไปเรื่องแพทย์ กลุ่มของคนบุคคลทั่วไปทุกคน ที่ใช้ทางเลือกไม่ว่าจะเป็นกัญชาใช้สมุนไพรก็เป็น alternative หรือว่าทางเลือก ก็ตั้งเรียบร้อย เซ็น เอ็ม โอ ยู เรียบร้อยเพื่อไว้จะได้เชื่อม กับทางเมืองไทยที่จะทำเคสด้วยกัน ทำงานวิจัยด้วยการแบ่งปันกันหรือว่าในอนาคตที่ เราจะเปิดโรงเรียนหรือว่าทำธุรกิจท่องเที่ยว กัญชา ทางการแพทย์ด้วยกันเนี่ย เราต้องวางแต่ละจุดแต่ละจุดไว้ เพื่อ ต่อไปเวลาเราประชาสัมพันธ์ประเทศไทยเราจะได้มีใช่ไหมเหมือนกับการวางสาขา เราจะได้มีสาขาที่ประชาสัมพันธ์งาน กิจกรรมของประเทศไทยก็ จะได้ช่วยสร้างรายได้ ให้กับประเทศคือประเทศไทยจะเดินไม่ได้ หนึ่งก็คือว่าต้องทำท่องเที่ยวให้ได้ ท่องเที่ยวไม่เกิดฝันไปเลยประเทศไทยไม่มีวันพลิก ฟื้นคืน ไม่มีวัน สองคือธุรกิจส่งออก สามคือต้องเอานักลงทุนมาลงทุนให้ได้ นะคะเรามีความพร้อมมันอยู่ที่ว่าผู้บริหาร ที่จะมี vision ที่จะมองเห็น เราจะดำเนินการพวกนี้ได้อย่างไร อันนี้แม่มดคิดคิดมาตลอดพอมันคือว่าไอ้ที่คิดเนี่ยเพราะว่าเราเห็นโอกาสนะไม่ใช่อยู่ๆคิดนะ เราเห็นโอกาสเราอยู่ในสถานที่แบบนั้นเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเราเห็นกับตา เราให้เราคิด ที่นี่ไม่ต้องมาคิดถึงเขาหรอกค่ะเขามีเงินเยอะแยะ ไม่ต้องมาคิดถึงประเทศอเมริกาหรอก <laughs> คิดถึงกับเมืองไทยอ่ะไหนๆไปต่อสู้ไปลุยไปอะไรละ วันนี้เหรอ ลุงตู้ก็ขึ้นสวรรค์น้าเดียวก็ขึ้นสวรรค์ ก็ ทำให้เต็มที่อะค่ะ เท่าที่เรา มีความสามารถเท่าที่ใจเรา อยากทำทำให้ได้เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ แต่ว่ามันเป็น มันเป็น ใจของเราที่เราคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอน ที่เราอยากจะทำเพื่อประเทศไทย มันเหนื่อยแค่ไหนก็จะพยายามทำ ทำจนวันหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าบ่ไหวแล้วบ่ไหวก็หยุดทำเท่านั้นนะคะ เพราะไม่ได้หน้าที่ก็ไม่มีเงินเดือนก็ไม่มีรายได้ก็ไม่มีแต่โดนด่า เป็นหลัก โดน โดนด่านะเป็นหลักเอาใช้คำว่าด่านะง่ายดี ก็เนี่ยค่ะเอาเป็นคร่าวๆพอละหลายคลิปละ เดินห้ารอบแล้วค่ะ สำหรับ ประสบการณ์การทำธุรกิจที่รัฐโอคลาโฮมา รัฐที่เป็น ยอดขายอันดับหนึ่งกัญชาของสหรัฐอเมริกาเจ้า